เรื่องการแก้สมการค่าสัมบูรณ์นะครับ ค่าสัมบูรณ์เขียนว่า absolute นะครับ absolute ute equation absolute value I equation นี้อ่านว่าค่าสัมบูรณ์นะครับสัมบูรณ์ ไม่เหมือนคำว่าสมบูรณ์สมบูรณ์ที่ใช้คำว่า perfect นะครับอันนี้จะเป็น absolute เป็นยังไงถ้าเรามี หน้าตาแบบนี้ค่าสัมบูรณ์ของ x เท่ากับ 3 x จะเป็นอะไรได้บ้าง x ก็เป็นได้2ตัวก็คือ x เท่ากับ 3 อันหนึ่ง ไหมครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง x เท่ากับลบ3เครื่องหมายในนี้ ตัวแปรในนี้ครับตัว x เนี่ยเท่ากับ 3 กับเท่ากับลบ3ได้ เพราะถ้าเราลองใส่เข้าไปนะครับเราก็จะพบว่า ใส่ 3 เข้าไปก็จริงนะครับค่าสัมบูรณ์ของ 3 เท่ากับ 3 หรือใส่ลบ3เข้าไปก็จริงค่าสัมบูรณ์ของลบ3ก็คือ3นะครับฉะนั้น x มีได้2ค่าคืออันนี้อันหนึ่งกับอันนี้อันหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีค่าสัมบูรณ์ของ x บวก3เท่ากับ 5 ล่ะ เราก็ใช้สมบัติอันนี้นะครับมาวิธีคิดแบบนี้นะครับมาคิดเหมือนกัน อันนี้เราบอกว่า x เท่ากับ 3 อันหนึ่งอีกอัน x เท่ากับลบ3อันหนึ่งนะครับแล้วก็ x บวก3เท่ากับ 5 หรือ x บวก3เท่ากับลบ5ครับ เราก็จะได้2กรณีออกมานะครับ2กรณีเราก็คิดแยกคิดแล้วก็ง่ายๆอันนี้แล้วก็ x เท่ากับลบ3สองข้างนะครับก็จะได้5ลบ3อันนี้ก็ตัดกันไปนะครับ ก็ได้ x เท่ากับ2อันนี้ก็ลบ3สองข้างนะครับ x ก็เท่ากับลบ5ลบ3ฉะนั้น x ก็เท่ากับลบ8นั้นก็มี2ค่าคือ x เท่ากับ2หรือว่าลบ8ครับ ลองแทนเข้าไปที่จริงหรือเปล่า เอา2แทน2บวก3เป็น5ค่าสัมบูรณ์ของ5คือ5ถูกต้อง ถ้าเอาลบ8แทนจริงหรือเปล่าลบ8แทนลบ8บวก3ได้ลบ5ค่าสัมบูรณ์ของลบ5คือ5ก็จริงเพราะฉะนั้นคำตอบที่คิดออกมาก็จริงนะครับ ก็ใช้วิธีนี้คิดได้ครับลองดูอีกสักอันหนึ่ง ถ้าเรามี ค่าสัมบูรณ์ของ 3x ลบ2หารด้วย5เท่ากับ7ล้าน ค่าสัมบูรณ์นะครับ เราก็ แยกเป็น 2 กรณีนะครับ เราก็ 3x ลบ2ส่วน5เท่ากับ7อันนึง หรือว่า ก้อนนี้อาจจะเป็นลบ7ก็ได้ 3x ลบ2ส่วน5เนี่ยเท่ากับลบ7ก็ได้ อันนี้เท่ากับ7ก็ได้ หรือนี้เท่ากับลบ7นะครับ เราก็แยกกรณี เสร็จแล้วก็แก้สมการปกตินะครับ คูณ5เข้าไป2ข้างก็จะเป็น 3x ลบ2เท่ากับ7คูณ5ส่วน 3x ลบ2เนี่ยเท่ากับ35 3x ก็บวก2 2ข้างนะครับ ก็ 35 บวก2นี้ลบ2บวก2ก็ตัดกันนะครับ ก็ได้ 3x เท่ากับ 37เนาะก็หาร3ทั้งสองข้างครับ อันนี้หาร3ก็ตัดกันนะครับ นี่ก็ 37 หาร 3 ก็ได้มาตัวหนึ่งละอีกอันหนึ่งก็5คูณ7ก็เป็น 3x ลบ2เท่ากับลบ7คูณ5ก็เป็นลบ35เท่ากับ 3x ลบ2 3x ก็บวก2สองข้างนะครับ ก็เป็นลบ35บวก2แล้วก็ 3x เท่ากับ ลบ33ส่วน x เท่ากับ ลบ33หารด้วย10หารด้วย3เท่ากับลบ11ก็ได้มา2ค่า นี่นะครับ วิธีหลักก็คือเอาตัวในนี่นะครับ เท่ากับ2ตัวเท่ากับตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบเนี่ยครับ เราค่อยแก้สมการออกมานั่นเองก็เป็นวิธีการหาคำตอบของสมการค่าสัมบูรณ์นะครับโอเคสวัสดีครับ